ขนมชั้นทำโคตรง่ายเลยนะคะ กุ้งทำทั้งแบบที่เป็นโลและไม่โลนะคะ แล้ววันนี้กุ้งจะบอกเต็มสูตรใช้ถาดขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะจ๊ะ แต่วันนี้กุ้งทำแค่ครึ่งสูตรนะ ทำเป็นตัวอย่างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้แป้งมันนะคะ สี่ขีดหรือ สี่ร้อย กรัม แป้งเท้ายายม่อม ครึ่งขีดหรือ ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า ครึ่งขีดหรือ ห้าสิบ กรัมเท่ากันนะ คนตะล่อมตะล่อมทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน แล้วน้ำตาลทราย แปด ขีดนะคะ หรือ แปดร้อย กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราจะใช้หัวกะทินะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ คนค่อยๆคนไปตะล่อมจนหมดผงแป้งและใส่น้ำกะทิไปทั้งหมดเลยนะคะ กวนจนกระทั่งน้ำตาลละลายเลยนะ พอทุกสิ่งอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะไปกรองแป้งหนึ่งรอบนะคะ ยี เพราะว่าเนี่ยเศษแป้งเศษน้ำตรงน้ำตาลเขาจะติดไว้นะ ยีให้เขาหมดหมดแล้วก็คนคนให้เข้ากัน แล้วเราจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วนนะคะ เนี่ยส่วนหนึ่งไม่ต้องผสมอะไร แต่อีกส่วนเนี้ยผสมน้ำใบเตยเข้มข้น สองขีดหรือ สองร้อย กรัมนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมถาดที่เราจะนึ่งกันเลยนะคะ ใช้ถาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะ เต็มสูตรนี้นะ ถ้าใครทำน้อยกว่านั้นก็หารครึ่งสูตรนะ เนี่ยทาน้ำมันพืชก่อนแล้วเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งให้เขาโดนความร้อนสัก ห้า นาทีก่อนนะคะ เพื่อขนมเราจะได้ไม่ติดถาด อันนี้คือถาดที่กุ้งจะทำขนมชั้นโลนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ให้ให้มันเต็มพื้นที่นะคะ ใช้เวลานึ่ง ห้าถึงเจ็ด นาที ก่อนที่เราจะปิดฝานะคะ เช็ดฝาหม้อซึ้งให้แบบให้อย่าให้น้ำหยดลงไปนะ พอครบเวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีแล้วเนี่ย ก็จะหยอดชั้นที่สองต่อ แล้วปิดฝา นึ่งต่อไปจนอีก ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ทีนี้กุ้งก็มาทำของขนมชั้นโล กุ้งจะนึ่งแค่สองชั้นนะ แล้วก็พอสุกแล้วก็เอาไปพักไว้ให้เขาเย็นสนิทเลย ทีนี้เราก็มาทำ อ่า นึ่งขนมชั้นตามปกตินะคะ ทีนี้พอขนมเย็นสนิทแล้วใช่ป่ะ เราก็มาแซะนะคะ มีดก็ต้องเอาทาน้ำมันพืชด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะได้จะได้ไม่ติด อีตอนที่เราม้วนครั้งแรกนะคะ ให้มันแนบสนิทนะคะ อย่าให้มันเป็นรูโบนะ เวลาเราตัดเนี่ย มันจะได้เป็นโลสวยๆนะคะ แล้วส่วนขนมชั้นที่ชั้นปกตินี่นะ แล้วก็นึ่งไปสลับกันไปนะคะ ชั้นละ ห้าถึงเจ็ด นาทีจนกระทั่งหมดแป้งนะคะ แล้วก็รอให้ขนมเย็นสนิทแล้วก็ค่อยเอามาตัดนะจ๊ะตัวเองวันนี้กุ้งใจร้อนนะ ยังขนมยังไม่เย็นเท่าไหร่เลย แล้วเอามาตัดทีนี้มันก็แบบชั้นมันก็จะแบบหลุดเล็กน้อยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ รสชาติเขาจะแบบอร่อยนะคะ หวานกำลังพอดี ไม่หวานมาก ไม่หวานแหลม อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ ทำขายได้เลยนะ อันนี้ได้สูตรมาจาก ได้สูตรมาจากพี่แตนขนมหวานนะคะ ที่เขาทำขายทุกวันเลยนะคะ แล้วเนื้อขนมชั้นเนี่ยจะหยุ่นหนึบมาก ทิ้งค้างคืนก็ยังนุ่มหนึบอยู่เลยค่ะ อร่อยมาก